ราชวงศ์โมริยะ ก็คือ กษัตริย์สมเด็จพระมหาจักรพรรดิราชเจ้า ก็คือสมเด็จพระเจ้าอาโศกมหาราชนั่นเอง สมเด็จพระเจ้าอาโศกมหาราชนี่ ทำไมจึงได้ไปเกี่ยวข้องกับสามเณรองค์นี้ แล้วท่านตั้งแต่ก่อนนู้น เป็นผู้ที่ หลงละเลงในอำนาจ หลงละเลงในตัวตนว่าตนเองเป็นสมเด็จจักรพรรดิราชเจ้า เลยเข่นฆ่าผู้คนเป็นนานับไม่ถ้วน นี่คือสมเด็จพระเจ้าอาโศกมหาราช เขาจึงบอกว่าความรุ่งโรจน์ ที่เริ่มจากความเสื่อม เพราะว่าอะไร ศาสนาของเราเนี่ยเดี๋ยวเสื่อม แต่มันจะไม่ใช่ว่าเสื่อมแล้วก็หมดไปจากประเทศนั้นๆเสื่อมในตัวบุคคล แต่สุดท้ายมันก็รุ่งโรจน์มา จนได้เพราะอะไรเพราะเรามีความว่าศรัทธาอย่างดีไม่หวั่นไหว ไม่หวั่นเกรง ต่ออุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงแม้ใครจะพูดว่าบาปไม่มีบุญไม่มีก็ตามไม่เชื่อแล้ว เพราะอะไรเพราะเราผ่านอุปสรรคมามากต่อมากก็เลยตัดพ้อชีวิตของตัวเองว่า ไม่เชื่อแล้วบาปบุญ มันไม่มีหรอก